Face เป็นอะไรที่พูดบ่อยนะคะ ใต้ตากับร่องแก้มช่วงเดือน 2 เดือนที่ผ่านมาคนไข้เข้าใจมากเรื่อง mid face นะคะ พูดถึงเรื่องใต้ตาคนไข้ตอนนี้ส่วนใหญ่จะเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยจริง ๆ มันไม่ใช่แค่เนื้อมันหายไป มันไม่ใช่เป็นการเนื้อหายไป มันเป็นเรื่องของกระดูกที่มันยุบตัวฉะนั้นทุกเคสที่มาทำ mid face กับหมอคือจะได้รับการทำ เบ้าตาใหม่ทุกคนนะคะ เราต้องเริ่มจากแก้ที่กระดูก อย่าคิดว่าตัวเองแบบเอ้ยคล้ำจากนอนน้อยหรืออะไร คิดก่อนว่ามีกระดูกยุบไหมนะถ้ากระดูกยุบปุ๊บต้องใช้ตัวแข็ง นะฉะนั้น mid face ก็เริ่มที่2 cc 2ข้าง นะคะ ก็ทำเบ้าตาใหม่ด้วยตัวแข็ง ตัวแข็งจะเข้าไปได้ใกล้สุดก็คือแค่เบ้าตาเท่านั้น ถ้าส่วนที่เลยเบ้าตาขึ้นไปคือตรงเนี้ยเราจะไม่เอาตัวแข็งเข้าไป ดังนั้นถ้าคนไข้เข้าใจในการแก้ไขโครงหน้าคนไข้จะเข้าใจว่าทำไมมันจะต้องใช้ฟิลเลอร์เยอะ คือเราอาจจะไปเทียบกับคลินิกอื่นๆหมอแก้ที่ปัญหาว่าถ้าตรวจแล้วคนนั้นมีปัญหากระดูกเบ้าตายุบก็ใช้ตัวแข็งเข้าไป ในส่วนที่ยังเหลือที่ต้องใช้ตัวอ่อนก็ใช้ตัว Volite เข้าไปนะคะ เนื้อของ Volite เนี่ยจะคล้ายกับน้ำในผิวของเรา มากๆเลย แล้วก็ เสี่ยงต่อการเป็นก้อนน้อยมาก เพราะว่าฉีดเข้าไปแล้วเนี่ย สมมติถ้าคนไข้รู้สึกเฮ้ยไม่พอใจ ตัวนี้สามารถนวดได้เลย นวดเองที่บ้านได้เลย กลบๆเกลี่ยๆไปนะคะ แต่ส่วนใหญ่หมอจะใส่น้อยไว้ก่อน ดังนั้นตัวอ่อนเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ประมาณ 2 ข้างแค่1 cc เท่านั้น เราใส่ไม่ได้เยอะ เพราะเราได้แก้ปัญหาหลักๆ คือกระดูกไปแล้วด้วยตัวแข็ง ฉะนั้นการที่เราจะใช้ฟิลเลอร์ตัวอ่อนเราจะใช้น้อยลง ฉะนั้นการทำ mid face ก็คือเป็นการยกหน้าอย่างหนึ่งดูในลูกศร เห็นไหมทุกอย่างดึงขึ้นไปก่อน เราดึงหน้าด้วยไหม หรือการยิง HIFU เราใช้คำว่าดึงตลอด แต่พอฟิลเลอร์ปุ๊บทำไมทุกคนจะต้องรู้สึกว่าต้องเอาไปถมร่อง ดังนั้นเวลาคิดถึงฟิลเลอร์ให้คิดถึงการดึงไว้เหมือนกัน ถ้าเราจะใช้ฟิลเลอร์ยกหน้า ฉะนั้นเราไม่ถมนะ ไม่ใช่ไม่ถมเลยนะ คือดึงก่อน ตากับร่องแก้มเราจะดีขึ้นเลย ดึงเต็มที่แล้วยังไม่พอใจเนี่ยค่อยเอาตัวอ่อนอีกระดับหนึ่งมาใส่ร่องแก้ม ถ้าดึงอย่างนี้แล้วยังไม่พอเราจะใช้ตัว Volift ความหนาแน่นเขาจะใกล้ๆกับไขมันนะคะ จะไม่แข็งหรือไม่อ่อนเกินไปจะเป็นระดับกลางตัว Volift ตัว Volift ตัวนี้จะใส่ลงไปในร่องน้ำหมาก ร่องแก้มหรือว่าฉีดปากก็ได้ ดังนั้นพอหมอดึงให้ไปแล้วเนี่ยคนไข้จะตัดสินใจเองว่าจะต้องทำอะไรต่อ ดึงแล้วนะ หรือบางทีคนตกเยอะมากๆ หมอก็จะแจ้งบอกว่าข้างนี้หมอใช้ไป1 cc แล้วถ้าแบบจะไม่ใช้จำนวนฟิลเลอร์เพิ่มหมอต้องข้ามกลับมาทำฝั่งนี้แล้วนะ อันนี้พูดให้ฟังให้เห็นภาพสำหรับคนที่ไม่เคยมาฉีดกับหมอนะ คนไข้มีสิทธิ์ในการตัดสินใจว่าจะยกไปทางทิศไหน จะใช้ฟิลเลอร์กี่ซีซีนะ หมอจะเป็นคนบอกปริมาณขั้นต่ำ